บึงสามพันที่หลายคนรู้จัก ถ้าถามก็อาจจะมีคำตอบที่ไม่เหมือนกัน แต่ถ้าถามผมว่าผมรู้จักบึงสามพันดีมากพอแล้วหรือยัง ผมก็คงตอบว่ายังไม่รู้จักมากพอเลย เพราะหนึ่งสถานที่มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน ในหนึ่งปีมีสามฤดูกาลผมคงตอบไม่ได้ว่าผมรู้จักมากพอแล้ว เพื่อที่จะหาคำตอบ ผมก็คงต้องหาด้วยตัวเอง ในตอนที่ผมได้เห็นภาพนี้จากเพื่อนคนหนึ่ง ประโยคแรกที่สมองของผมคิดคือบึงสามพันมีที่และช่วงเวลาแบบนี้ด้วยเหรอวะ นั่นคือจุดเกิดเหตุของคำถามที่ถูกตั้งขึ้นมา มันคือจุดเกิดเหตุที่เกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว จนวันนี้ที่ผมมาหาคำตอบ ผมเริ่มเดินทางตามหาคำตอบและช่วงเวลาของสายหมอก การเดินทางมาที่นี่นั้น ถนนหนทางจะมีช่วงที่ดีบ้าง และก็ยังมีช่วงที่ต้องปรับปรุงอยู่ แต่นั่นมันก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับผม เพราะโดยส่วนตัวของผมแล้ว ผมนั้นชอบเดินทางอยู่แล้วเป็นทุนเดิม ผมเดินทางด้วยสองล้อ ขี่ช้าๆ เปิดเพลงเบาๆ เบาพอที่จะได้ยินเสียงรอบข้างด้วย เพราะเดี๋ยวจะเป็นอันตราย พร้อมกับวิวที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆตลอดสองข้างทาง ขอเบรกแป๊บ จะไม่ให้เบรกได้ไงล่ะ ก็ในเมื่อมันสวยเชี่ยในที่สุดผมก็มาถึงทางก่อนขึ้นเขา ผมได้ใช้เวลาอยู่ตรงนี้ไปสักพักหนึ่ง พักใหญ่ๆเลยแหละ ก็ข้อดีของการที่มาเที่ยวคนเดียว นั่นคือเราอยากจะหยุดพักตรงไหน เราก็หยุด อยากจะอยู่ใช้เวลาตรงไหน นานเท่าไหร่ ก็ได้ มันเป็นเรื่องของเรา นั่นคือข้อดีของมัน ในข้อดีมันก็มีข้อเสียอยู่บ้าง แต่ผมไม่ขอพูดถึงนะ ผมขอเสพบรรยากาศก่อน เอาล่ะ ผมคงต้องไปต่อ ผมขึ้นมาก่อนจะถึงโค้งสุดท้าย ผมก็เห็นไอขาวๆลอยผ่านหน้าผมไป เพราะผมไม่แน่ใจว่านั่นมันหมอกหรือเมฆกันแน่ ทันทีที่ผมขึ้นมาถึง ผมก็ต้องจอดรถทันที เพราะมันคือสิ่งที่ผมตั้งใจว่าจะได้เห็นมันกับตาของผมเอง นั่นก็คือ หมอก หมอกหนาๆที่ลายล้อมรอบตัวผมเอาไว้ ราวกับว่าผมได้เข้าไปอยู่ในฉากหนังสยองขวัญ ในเรื่องที่ผมชอบ ถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะเป็นหนังโรแมนติกแล้วมั้งฮะ แต่สำหรับผมแล้วก็ ผมคงชอบหนังสยองขวัญมากกว่า